เดี๋ยวอันต่อไปนะครับ จะเป็นของส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะแจกกระดาษแผ่นเล็กๆนะครับ ให้คนละหนึ่งแผ่นพร้อมกับปากกาคนละหนึ่งด้ามนะครับ
ไม่ค่ะ
ดินสอครับดินสอขอโทษทีครับ
ถ้าเหลือก็วางไว้กลางวงนะคะ
โอเค ทีนี้เป็นของตัวเองนะครับ ไม่ต้องปรึกษาเพื่อน ไม่ต้องลอกเพื่อนนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ ให้เขียนอะไรนะครับ คือ ช่วยระดม ชื่อหนังสือที่เราเคยอ่านมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ได้หมดเลยครับ ช่วยระดมชื่อหนังสือที่เราเคยอ่านในชีวิตเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้เวลา สามสิบ วินาที เริ่มครับ ชื่อหนังสือที่เราเคยอ่านมานะครับ
ตอบในใจก็ได้ค่ะไม่ต้องจำ ชื่อหนังสือที่เราเคยอ่านนะคะ นิยาย เรื่องสั้น การ์ตูน นิตยสาร วารสารได้หมดเลยนะคะ ที่เราเคยอ่านมานะคะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับชูดินสอขึ้นมาครับยังไม่ชูครับยังไม่ชูชูดินสอขึ้นมาครับชูดินสอขึ้นมาชูดินสอขึ้นมาโอเคครับทีนี้ มีใครลองนับหน่อยครับว่าได้กี่ได้กี่เรื่องบ้างครับ แล้วเขียนกำกับให้หน่อยนะครับได้กี่เรื่องครับ ใครได้ สามเรื่องยกมือ ไม่เป็นไรครับยกเลย ห้าเรื่อง หก เจ็ด แปด เก้าใครมากกว่าสิบบ้างครับ โอ้หลายคนนะครับโอเค เดี๋ยวอันต่อไปนะครับช่วยมองกลับไปกระดาษที่เราเขียนชื่อหนังสือนะครับลองค่อยๆคิดดูนะครับ ให้ช่วยเลือกหนังสือ ที่เราชอบมากที่สุดในที่เราระดมมานะครับมาหนึ่งเรื่องนะครับ หนังสือที่เราเคยอ่านเนี่ยแล้วเราชอบมันมากที่สุดเลยขอหนึ่งเรื่องครับ ได้แล้ววงไว้เลยนะครับ ถ้าใครเสร็จแล้วช่วยชูมืออย่างนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ อ่าถ้าใครเสร็จแล้วช่วยมือจิ๊บจิ๊บจิ๊บแบบนี้ให้หน่อย โอเคครับเดี๋ยวอันต่อไปนะครับ เอ่อช่วยหันหน้าออกนอกวงให้หน่อยครับ นั่ง นั่งในท่าที่เราคิดว่าเราจะสบายที่สุดนะครับจะเหยียดแข้งเหยียดขาจะทำอะไรก็ได้ครับให้เราสบายนั่งสบายๆไม่เกร็งนะครับเสร็จแล้ว ใครจะหลับตาก็ได้หรือใครจะไม่หลับตาก็ได้นะครับทีนี้ค่อยๆ นั่งสงบนิ่งมีสมาธิอยู่กับตัวเองนะครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ทีนี้ อยากจะให้เรานะครับ ช่วยย้อนกลับไปนึกถึง หนังสือ ที่เราได้เลือกไว้นะครับ เราอ่านหนังสือเล่มนั้น เมื่อไหร่ เราอ่านหนังสือเล่มนั้น ที่ไหนนะ และเรื่องราวในหนังสือล่ะ มีเรื่องราวแบบไหน ค่อยๆนึกแน่นอน ค่อยๆนึกถึงย้อนกลับไป ค่อยๆลืมตาแล้วก็กลับมานะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับ หันมาทางนี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะแจกดินน้ำมันให้คนละหนึ่งก้อนนะครับ ดินน้ำมันนี้ทำอะไรนะครับ ถ้าให้เราเนี่ย ถ่ายทอดความรู้สึกที่มีต่อหนังสือเล่มปกที่เราเลือกเนี่ยครับ ลงบน ดินน้ำมันก้อนนี้ครับ มันจะสามารถ ถ่ายทอดความรู้สึก ที่เราประทับใจต่อหนังสือเนี่ยออกมาได้อย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั้นขยำหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เช่นเป็นตัวอย่างนะครับ พี่ฝนนะครับ ก็ได้เลือก
หนังสือเรื่องเรื่องที่เลือกนะคะคือเรื่องต้นส้มแสนรักภาพยนตร์จากอเมริกันแล้วก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังนิดนึงนะคะแล้วก็หนังสือเล่มนี้ค่ะเป็นหนังสือที่เขียนโดยนักเขียนชาวนอร์เวย์แล้วก็ถูกแปลในหลายประเทศแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทำเป็นภาพยนตร์ตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อเซเซ่เขาเป็นคนที่ซนมากแล้วเขาก็จะเป็นคนที่แต่ก็ซนจริงๆนะแล้วก็จะถูกแบบครูทำร้ายนะคะโดยพ่อ แต่มันก็จะมีเรื่องราวน่ารักน่ารักเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ความรู้สึกขณะที่อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะมันเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะที่ว่า เป็นแบบไฮดรอลิกด้วยนะคะ ฝนอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ หนักมากแล้วก็เป็นเล่มแรกที่อ่านทีเดียวจบเลยนะประมาณนี้ค่ะแล้วก็อ่านไปแล้วก็ลองมันต้องปิดหนังสือเป็นระยะระยะค่ะเพื่อเช็ดน้ำตานะคะจริงๆแล้วคนอ่านหนังสืออาจจะมีหลายอารมณ์นะหนังสือเล่มเดียวกันแล้วก็มันอ่านแล้วรู้สึกว่าเราอินกับตัวละครตัวนั้นแล้วเราก็ทำไมคนถึงใจร้ายกันได้ขนาดนั้นแล้วก็เช็ดน้ำตาร้องไห้ไปด้วยนะคะเวลาอ่านมันรู้สึกมันเหมือนมวลในท้องอะค่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันบอกไม่ถูกแต่เราอยากจะอ่านต่อนะคะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะมันมวลมวลมันมวลมวลไปอย่างเงี้ยค่ะมันบอกไม่ถูกค่ะมันมีทั้งแบบสนุกน่ารักในความเอ็นดูของเด็กคนนั้นแล้วมันก็เศร้ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาด้วยนะคะอ่านจบมันก็เลยแบบมันให้ความรู้สึกเป็นแบบนี้ค่ะมันมวลมวลแต่ว่ามันก็รู้สึกดีที่เราได้อ่านในขณะเดียวกันมันก็ได้ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองเยอะมากกับหนังสือเล่มนี้นะคะนี่ก็คือความรู้สึกที่อ่านต้นส้มแสนรัก
แล้วตรงนี้รู้สึกความ
ก็เนี่ยค่ะมันเป็นความรู้สึก อิ่มเอมสลดใจเศร้าสร้อยตั้งคำถามแล้วก็มันรู้สึกว่ามันมีมีแรงที่จะทำว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเราจะมองเด็กคนหนึ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะที่เราไม่ใช่ใช้เพียงอำนาจแล้วก็ทำอะไรกับเขาก็ได้ นี่เลยเป็นความรู้สึกของต้นส้ม
ครับแบบนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองดูนะครับว่าเรารู้สึกอย่างไร เราประทับใจอะไรในเรื่องราว หนังสือที่เราเลือกเนี่ยมันให้ความรู้สึกอะไรกับเราบ้าง ลองถ่ายทอดมันออกมาในดินน้ำมันของเราเองนะครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวแจกดินน้ำมันให้คนละหนึ่งก้อนนะครับ ลองถ่ายทอดมันออกมาดูนะครับ
มันแทนความรู้สึกนะคะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นรูปทรงหรือว่าเป็นลักษณะที่เป็นเรามองเห็นได้แต่ว่าปั้นออกมาให้เป็นความรู้สึกขณะที่เราได้อ่านหนังสือ
ขออนุญาตให้เวลาปั้นสักห้านาทีนะครับ
ใครนึกไม่ออกขยำไปก่อนค่ะบริหารมือให้เส้นสมองได้ทำงานไปก่อนนะคะตอนนี้ขยำขยำไปก่อน
ครับเว้นดินน้ำมันนะครับ กระดาษ โอเคครับขออนุญาตถึงเวลานะครับ เดี๋ยวอันต่อไปนะครับ จะให้พวกเราเนี่ย แลกเปลี่ยน สิ่งที่เราประทับใจในหนังสือกับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ วิธีการก็คือนะครับอันแรกคือบอกชื่อหนังสือนะครับแล้วก็เล่าสิ่งที่เราประทับใจเนี่ยผ่านประติมากรรมดูนะครับว่าเราปั้นแบบนี้มันให้มันมันมีความหมายอะไร ลักษณะแบบนี้มีความหมายอะไรให้กับเพื่อนๆกลุ่มอื่นนะครับ
เหมือนที่ฝนเล่าให้ทุกคนฟังเมื่อกี้นะคะแบบนั้นละค่ะ โอเคเชิญเลย
ทีนี้เดี๋ยวขอแบ่งครึ่งของกลุ่มนะครับ อันไหนที่มีเจ็ดก็แบ่งสามสี่เลยนะครับแบ่งเท่าๆกันนะครับ
ในหนึ่งกลุ่มแบ่งเป็นครึ่งอะค่ะ แบ่งสองกลุ่มแล้วก็หันหน้าเข้าหากันเลยค่ะ
หันหน้าเข้าหากันเลยครับ
นั่งใกล้ๆกัน ใครแบ่งเป็นกลุ่มแล้วก็เป็นกลุ่มให้ชัดเจนนะคะ
อ๋อโอเคขอโทษทีนะครับลืมอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ฟังเพื่อนที่เล่าอยู่นะครับอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งจุกจิกจุกจิกเพื่อนนะครับขอให้ตั้งใจฟังก่อนนะครับถ้าเพื่อนเล่าจบแล้วมีคำถามแล้วค่อยถามนะครับหรือแสดงความคิดเห็นหลังจากที่เพื่อนเล่าให้จบเล่าจบแล้วนะครับโอเคเชิญแลกเปลี่ยนได้เลย โอเคครับทีนี้เราก็ได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนในกลุ่มแล้วเนาะทีนี้ ทีนี้อยากจะให้พวกเราเนี่ยครับลองใครอยากจะแลกเปลี่ยนของตัวเองให้เพื่อนกลุ่มอื่นได้ฟังบ้างอะไรอยากจะเล่าเรื่องราวหรือว่า เราประทับใจเพื่อนคนนี้และอยากให้แบบเรื่องราวแบบนี้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนของกลุ่มอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใครอยากจะแนะนำหรือว่า แลกเปลี่ยนกับเพื่อนคนอื่นบ้างครับยกมือเลย
หนังสือที่ประทับใจนะครับคือ Anatomy and Physiology ก็คือหนังสือเรื่องกายวิภาคและสรีรวิทยา เวลาเรียนนะครับ เรื่องนี้เวลาอ่านเรื่องนี้ก็จะทำให้เรา แยกแยกธาตุได้ก็คือว่าร่างกายประกอบด้วยดินน้ำลมไฟธาตุดินก็คือเนื้อกระดูก ธาตุน้ำก็คือพวกเลือดน้ำเหลืองนะครับ แล้วก็ธาตุไฟก็คือระบบเมตาบอลิซึมระบบเผาผลาญนะครับ สิ่งพวกนี้เวลาอ่านแล้วก็จะมีความสุข เพราะว่าเราจะแยกวิญญาณออกว่า มันประกอบกันดินน้ำลมไฟแล้วก็เป็นวิญญาณนะครับทำให้ระลึกถึงความดีว่าร่างกายมนุษย์มันก็เป็นเพียงแค่สังขารนะครับ ก็ชีวิตมนุษย์ก็ไม่มีอะไร ก็เกิดมาก็ไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็พยายามสร้างความดี ก็เป็นบรรทัดฐานนะครับ ก็เลยเป็นประติมากรรมเป็นเป็นเป็นกะโหลกไดโนเสาร์อย่างเงี้ยนะครับ ก็รวบรวมไว้เป็นความรู้แล้วก็ คืออ่านแล้วก็ประทับใจนะครับ ว่าเราเป็นการที่มันตรงกับคำที่พระท่านว่านะครับ คือมนุษย์เราก็ ก็อยู่ด้วยความดีนะครับ ก็จะได้เป็นการสร้างสรรค์จิตวิญญาณเราให้สู่ในภพชาติที่สูงต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเรื่องราวที่แบ่งปันนะครับ
สนใจเนาะนะคะจากวิทยาศาสตร์ก็เชื่อมเข้าสู่พุทธศาสนาแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะเตือนตัวเองนอกจากหนูก็จะไปผ่าดูอนาโตมีใครหรือเปล่าไม่ใช่
ครับ
<laughs> นะคะมีอีกไหมคะมีท่านอื่นไหมคะ
ไอ้ตรงนี้มองให้เป็นตัวดีนะครับ
อ๋อดี
ตัวดีภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือความรู้สึกดีที่อยู่ในใจครับ ครับ
อ๋อหนังสือเรื่องอะไร
หนังสือเรื่องรักนั้นเป็นฉันนี้ครับ อของอาจารย์ศิวการปทุมสูตรครับ
ทำไมถึงประทับใจเรื่องนี้
เพราะว่าเป็นมันเป็นหนังสือกวีนิพนธ์ครับที่ อ่านมานานแล้วครับจำไม่ได้ครับ และทีนี้ก็คือมันเหมือนว่า เวลาเราอ่านเรื่องนี้แล้วมันรู้สึกว่า มัน มีมีความรู้สึกค่อนข้างจะตรงครับ คือมันเหมือนมีความรู้สึกว่า ความอ่าถ้ามองผมอ่านเรื่องนี้ว่ามันเกี่ยวกับความรักครับ คือความรักอ่ะ คือมันมองแค่ว่าไม่ได้อยู่แค่เกี่ยวกับความรักเรื่องหนุ่มสาวเท่านั้นมันอยู่รอบตัวเราเลย รักพ่อรักแม่รักทุกอย่างเลย ครับ ก็เลยรู้สึกดี กับเรื่องนี้ครับ
ขอบคุณครับ ความรักมันอาจไม่ได้มีแค่มุมเดียวนะครับ อาจจะทำให้เราได้มองมุมอื่นๆบ้างว่าความรักมันสามารถเผยแผ่ให้คนอื่นได้อย่างไรนะครับ โอเค มีอีกไหมครับ ขออีก หนึ่งคนสุดอ่าโอเคครับ <laughs> สิ่ง request นะครับ โอเค ท่านนายกนะครับ ขอขอดูหน่อยครับ บอกชื่อเลยนี่นะครับ
ครับ เมื่อเช้าจริงๆแล้วก่อนมาเนี่ยเห็นลูกสาวทำหนังสือหล่นอยู่เล่มหนึ่งที่พื้นนะครับ บทสวดมนต์แปล นะครับ จริงๆแล้วที่เราทำเป็นเกลียวแล้วก็เรื่องของความสับสนเนี่ยมันมีอยู่ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนเข้าวัดต้องการขึ้นสวรรค์ นะครับ แต่ว่าที่เขาไปท่อง มนต์สวดบนภาวนาเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้นะวันนี้ก็ได้รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับแปลมาอย่างเช่นเราสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเนี่ย ท่านสำคัญยังไงนะครับถึงจะสอดสืบทอดศาสนามาได้นะฮะไปถึงเรื่องของพาหุงนะฮะ เรื่องของที่จะจะต้องตัดกิเลสจะต้องสู้กับมันต่างๆเนี่ยนะครับก็มีเวลาสักครู่หนึ่งก็ประทับใจในหนังสือเรื่องนี้นะฮะก็เลยอยากจะหยิบมามั่งว่าเอ๊ะทดลองที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราจะกลับไปทำเนี่ยเราจะพากระบวนของเราไปเนี่ยในการที่จะไปสืบทอดต่อในตำบลเนี่ยได้ไหมนะครับก็จริงแล้วก็จะถ่ายทอดมาลักษณะนี้ ที่แรกก็จะเป็นเรื่องของข้อสงสัยแล้วก็เป็นเกลียววุ่นวายนะฮะพอได้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยมันทำให้ เรียบขึ้นเนียนขึ้นนะครับแล้วก็ กระจ่างขึ้นนะดูแล้วก็มันก็เลยเรียบนะฮะเป็นเป็นเรื่องของธรรมดานะครับที่ที่เราไม่สงสัยแล้วนะเราสงสัยขึ้นมาระดับหนึ่งครับแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับอืม บางครั้งเราอาจจะแบบ หาทางออกหรือว่า หาทางออกในการทำงานไม่เจออะไรอย่างนี้นะครับเราได้อ่านหนังสืออาจ หนังสือที่อาจจะไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนแต่ว่าเห็นทิศทางที่จะไปอะไรอย่างนี้นะครับโอเคงั้นก็ ขอขอบคุณเรื่องราวทุกเรื่องราว ที่นะครับลองได้กลับไปทบทวนย้อนนึกถึงตัวเองนะครับว่าตัวเราเนี่ยในชีวิตเนี่ยเราอ่านหนังสือเล่มไหนบ้างเราอ่านผ่านหนังสือเล่มอะไรแบบไหนมาบ้างนะครับเอ๊ะแล้วมันจะมีหนังสือสักกี่เล่มที่มันจะสร้างความรู้สึกดีหรือสิ่งที่เราประทับใจเรายังมีความจดจำในหนังสือเล่มนั้นเอ๊ะแล้วอะไรล่ะที่เรื่องละอะไรล่ะที่มัน อะไรในหนังสือเล่มนั้นที่มันส่งผลกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้เราลองได้แลกเปลี่ยนคนอื่นๆด้วยว่าเอ๊ะหนังสือแบบเราที่เราประทับใจเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะของเพื่อนเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นการช่วยเป็นการแบบสร้างแรงบันดาลใจให้เรา ในการใช้ชีวิต
ค่ะหนังสือในแต่ละเล่มเนาะมันก็จะมีหน้าที่แล้วก็มีบทบาทของมันนะคะหนังสือการ์ตูนหลายๆเล่มสร้างแรงบันดาลใจกับเราได้เหมือนกันเนาะในขณะที่บางทีแล้วเวลาเราทุกข์ใจเนี่ยเราอาจจะหาคำตอบได้จากการ์ตูนหรือว่าช่องเล็กๆช่องหนึ่งก็ได้ใครจะรู้เนาะหรือว่าการอ่านการ์ตูนการผ่อนคลายจากความจริงที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตท้อแท้การที่หลบจากความจริงไปบ้างสักครั้งหนึ่งแล้วเวลาเรากลับมาสู่ความจริงมันอาจจะทำให้เรามีพลังในการที่จะสู้ชีวิตต่อก็ได้ค่ะหนังสือทุกเล่มเลยมันก็จะมีหน้าที่แล้วก็มีบทบาทของมันทีนี้ก็ เวลาเราแชร์กันจะสังเกตว่ามันจะมีความหลากหลายเนาะบางคนอ่านแนววิทยาศาสตร์บางคนอ่านแนวธรรมะบางคนอ่านการ์ตูนนะคะก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะเราฟังแล้วเราอยากเรายังรู้สึกแล้วเราอยากจะไปหาอ่านต่อที่เพื่อนๆทุกคนได้อ่านกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเอ๊ะจะมีเวลาให้ฉันได้อ่านหนังสือเรื่องราวเหล่านี้หรือเปล่าเนาะ
ใช่เพราะว่าบางคนมันเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตด้วยเนาะบางทีชีวิตเราไม่ได้อยู่แค่แค่การมีชีวิตอยู่แต่ว่ามันมีแรงปัจจัยภายนอกเข้ามาเสริมหมดแรงท้อแท้บางคนแบบเฮ้ยเรื่องความรักเนี่ยมันเข้ามาสูบฉีดและเป็นแรงบันดาลใจให้ใช้ชีวิตในทางที่ดีที่ถูกต้องอย่างที่พี่เขาบอกนะเรื่องเรื่องเคมีทำไมมันทำให้เราเกี่ยวโยงถึงว่าเอ้ยทำไมเราเป็นคนดีได้จากอะไรบางทีหนังสือก็ค่อยๆบอกเราค่อยๆสอนเป็นเป็นแสงสว่างชี้ทางเราได้เหมือนกันนะครับอันนี้น่าสนใจมากเท่าที่ เนาะล้วนแต่เกี่ยวกับชีวิตทั้งนั้นเลย
ค่ะนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะพักเบรกช่วงเช้าเพราะว่าทราบว่าหลายคนเดินทางมาไกลแล้วก็อาจจะไม่ทานอะไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะให้พักเบรกเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ <laughs> หมายถึงว่าทานอะไรก่อนแล้วค่อยเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้กินอะไรในห้องน้ำนะครับ
พูดต่อกันนะคะก็ขออนุญาตว่าเบรกประมาณสักสิบนาทีนะคะห้องน้ำมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะ
เบรกตรงไหนครับ
เบรกตรง
เบรกลงไปชั้นล่างนะคะ ออกประตูแล้วเลี้ยวขวาตรงที่มีตาข่ายเล็กๆที่จอดเครื่องบินอยู่เห็นว่าตรงลานตรงนั้น
มีลานจอดเครื่องบินด้วยนะคะมีลานจอดเครื่องบินกันนะคะ
ด้านล่างสุดเลี้ยวขวา
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ผลงานแต่ตะกร้า